สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงปืนแก๊ปนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ท้ายต่อตรงนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ ขั้นกลางเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวเนื้อไม้เนี่ยเป็นไม้ประดู่เราทำสีนะครับ สี จะออกสีเม็ดมะขามนะครับ ดู สีน้ำตาลแก่น้ำตาลเข้มออกไปทางดำเลยนะครับ สีเม็ดมะขามนะครับ ตัวนี้ นะครับ มีตัดข้างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งติดดอทนะครับเนี่ย ก็ใส่เสริมขาติดดอทขาติดดอทตัวนี้ 120 บาทนะครับ ตัวนี้สั่งเสริมได้นะครับ กับ ราง K1 K2 ได้หมดนะครับ ตัวนี้เท่ากันนะครับ120 บาทตัวราง แต่ว่าเวลาเราติดตัวขาเนี่ยไปแล้วมันจะใช้งานตัว Easy Lock ไม่ได้นะครับ เวลาเราใส่ดอท ใช้ตัว Easy Lock ไม่ได้นะครับ ส่วนตัว Safe เนี่ยพอใช้งานได้นะครับ เพราะดอทมันจะถึงตรงนี้นะครับ มันจะลอยขึ้นนิดนึงพอใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ราคานะครับ 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้รวมจัดส่งให้เลยนะครับ ลูกค้าเพิ่มดอทเนี่ยก็จะเป็น 2,620 นะครับ เพิ่มขาติดดอทตรงนี้นะครับ 120 บาทก็จะเป็น 2,620 นะครับ ส่วนตัวปืนเนี่ยเป็นราง K1 เจาะใส่ปีกอลูมิเนียมนะครับ เจาะใส่ปีกอลูมิเนียมราง K1 ยาว 123 เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ราคาตัวเฉพาะตัวปืนเนี่ย พร้อมชุดรางพร้อมใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทถ้วนเลยนะครับ รวมส่งปลายทางให้แล้วนะครับ รวมส่งปลายทางให้แล้วนะครับ ถ้าไม่เพิ่มตัวนี้ก็จะอยู่ไม่เพิ่มตัวขาติดดอทก็อยู่ 2,500 บาทถ้วนนะครับอุปกรณ์มีลูกดอก 2 ลูกยาง 2 ชุดนะครับ ท่อ PE นะครับ1นะครับท่อ PE ใส่สาย 100 ปอนด์ให้ 1 ชุดนะครับ ยาง 2 ลูก 2 ท่อ PE 1 ชุดนะครับ ให้ไปครบชุดก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเอาบิดขึ้นหน่อยลูก บิดขึ้นบิดข้อมือขึ้น เดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สี ช็อกโกแลตสีเม็ดมะขามนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ออกไปทางดำเลยบิดขึ้นอีกลูก ประมาณนี้ สวยๆเลยนะครับ 2,500 บาทนะครับ ไม่รวมขาติดดอทนะครับ ขาติดดอทเนี่ย120 บาทนะครับ 097 268 8650 นะครับ ใครสนใจนะครับ 097 268 8650 นะครับ